ย่างหมูยอแล้วๆนะครับ อันนี้หมูยอหนังมาตรงย่าง อยากได้น้ำยำ
ใครเราก็พาปิ้งหมูยอหนัง
เอามันบ่ได้มันปิ้งบ่ได้สบ
ไม่ได้คอลลาเจนมันละลายเขาต้องกินแบบเย็นๆ
โอ้ยมันเป็นเมืองเมืองแต่ว่าตัวนี้บ่ให้ได้ปิ้งเบงสิแบบนี้บ่
เออเนี่ยเขาต้องกินแบบนี้เห็นไหมนี่นี่นี่คอลลาเจนเนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นเยลลี่นี่เห็นไหมนี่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 
โอ้แต่ว่าตัวนี้พริกไทยดำ
อ่าถ้าพริกไทยดำนะปิ้งได้ถูกต้องแล้ว
อืม
อ่ะอ่ะเรียกอีกอ่ะ
แต่ว่าปิ้งแรกๆกับแซ่บอยู่เด้แต่ว่าอยากกินก็น้ำยำเบิง น้ำยำเนี่ยต้องจ่ายเงินอยู่บ่เนี่ย
สามสิบห้าบาท
เอาไปค่าสัน ตอนนี้
ขวดละสามสิบห้าบาทเอามา
อืม อืมอร่อยมาก
ทำไมกล้าเลยหนู นางเนี่ยตันโดน
ขายว่าน้ำยำขวดละสามสิบห้าบาทไอ้มีเงินอยู่สิบบาท มันขาดอีกสักห้าบาท
มันบอก
เอาตัวแค่ไหนกันนะ
เอาสั่นเรื่องไปเรื่อง
เอาหารกัน
ฮัลโหลค่ะ
เอา
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาแบมแบม
ไปค่ะ
เอามาหารกันแบม สามสิบห้าบาทไอ้มีอยู่สิบบาท เอาเอา เอา พี่ไฟเส้นไหนบ่
ว้าวมาเส้นอะไรเนี่ย
<laughs>